ทำไมทะเลถึงมีคลื่นได้ยังไงอยากรู้อะ ทำไมทะเลมันถึงมีคลื่น อยากรู้ว่าเป็นเพราะอะไร ลมพัดอ้าว <laughs> อ้าว อ้าวเหรอ เหรอแรงลมเหรอลมมันทำให้ทะเลมีคลื่นเหรอ โลกหมุนรอบตัวเอง เฮ้ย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  มีคลื่นแต่ไม่มีสิทธิ์ ไปเด็กๆเขาอยากเล่นทะน้ำทะเลกัน อะไร ไปเล่นอะไรมันมืดแล้ว เฮ้ยมืดแล้วเขามืดกันแล้ว <laughs> เขามืดแล้วเขาปิดแล้วเมื่อกี้เขาบอกเขาปิดแล้ว
จะโมงเร็ว
เขาปิดแล้วครึ่งชั่วโมงกี่บาท
พัน
โอ้แพง แต่ตังค์ที่แม่ตังค์อยู่ที่แม่
เอ๊ะ ฮะไอ้ กล้วย
โอ้โห ดูที่แม่จะให้ตังค์ไหม ทุกคนดูดิ ดิฉันเลี้ยงลูกน้องเหมือนเลี้ยงเด็กเลยอะ ดูมัน ดูมันดูมัน <laughs> มันไปเอาตังค์ที่แม่แล้ว มันไปเอาตังค์ที่แม่แล้วมันจะขึ้นเรือกล้วยกัน ดูมัน เออ เอาตังค์ที่แม่ละ <laughs> ดูว่าแม่จะให้มาไหมน่าจะให้ แม่เหลือตังค์หลายหมื่นเลยวันนี้จ่ายค่าเอ้ยไม่เหลือดิ เหลือตังค์อยู่หมื่นกว่าบาท เหลือตังค์อยู่หมื่นกว่าบาทจากล้านหนึ่งอ่ะ จากล้านหนึ่งวันนี้จ่ายค่ารถไปเหลือหมื่นกว่าบาท น่านน่านเอาไปจนได้ <laughs> แม่ก็ให้ด้วยนะ แม่ก็ให้ <laughs> แม่ก็ให้ด้วยนะแม่ก็แม่ก็บ้าจี้เอานึกว่าไล่มันไปขอแม่นึกว่าแม่จะไม่ให้ไง เอออ่ะ <laughs> สรุปแม่ให้ เอออ่ะ แต่ก่อนห้าร้อยเองแต่ก่อนห้าร้อยเอง เดี๋ยวนี้พันหนึ่งเลยเหรอ เอา <coughs> ดูดิมันนั่งได้กี่คนดูดิมันเล่นนะมันนั่งเขานั่งได้กี่คน นั่งได้กี่คน นั่งได้กี่คน โอเค เอาให้โค้มเอาให้โค้ม
เดี๋ยวไปชวนพวกผู้หญิงก่อนใครจะเล่นมา
เออไปเลยเอาให้โค้มหกคนนะไม่เอา
เล่นมาเอา
ไม่ไม่ไม่ ไม่อยากเปียก เดี๋ยวจะไปกรุงเทพแล้วขี้เกียจอาบน้ำ เล่นหนาวแล้วก็สั่นเล่นหนาวแล้วก็สั่น เล่นหนาวแล้วก็สั่นเล่นหนาวแล้วก็สั่น ไปใครจะไปขึ้นบานาน่า
เฮ้ยคน เฮ้ยเป็นเท่าไหร่ บอยไม่เล่นน้ำอ้าไปไปโอเค
ขี้เกียจอาบน้ำ เออไปอุตส่าห์เสียตังค์แล้วไป ทุกคนดิฉันอยากให้ทุกคนน่ะไปดูรูปมันเมื่อสองปีที่แล้วนะแต่ละคนนะ ตัวนิดมากไซส์ เอส มาก มาอยู่กับดิฉันสามปีได้แล้วมั้งเนี่ยสามปี หางานให้ทำได้ตลอดทั้งปีอ่ะดีปะล่ะ หยุดอย่างมากก็ไม่ถึงเดือน ต้องหางานให้ทำจนได้ เขาคิชกูฏยังไม่ได้ไปค่ะเดี๋ยวรอกลับมาจากกรุงเทพก่อน เดี๋ยวรอกลับมาจากกรุงเทพก่อนต้นเดือนหน้าต้นเดือนหน้า ดูสิคุ้มไหม ครึ่งชั่วโมงเหรอ อ๋อครึ่งชั่วโมงก็คุ้มอยู่ ไม่เอาค่ะขี้เกียจอาบน้ำ เออ อ่ะใครจะดีเท่าดิฉันไม่มีแล้วนะคะ ลูกน้องก็แบบร้องนะคะเหมือนเด็กเลยค่ะ <laughs> เลี้ยงลูกน้องเหมือนเลี้ยงลูกค่ะวันนี้เออร้องอยากเล่นบานาน่าโบ๊ทนะคะก็ช่ำไป เออหนึ่งพันบาทดิฉันก็เลยบอกว่าไปขอเงินแม่นู่นดิฉันไม่มีเงินนะคะ ดิฉันก็คิดว่าแม่คงไม่ให้สรุปแม่ก็บ้าจี้ตามนะคะให้เฉย <laughs> นี่อ่ะ หกที่นั่งนะคะก็ให้พวกนางเล่นไป นะคะว่ากันไป
แล้วอย่างมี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 อะไรเนี่ย
ฝนน้ำหนักเกินหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามคนสอง
อ่าไปตามมาไปตามมา ว่านานานะคะ เล่นแล้วเหนื่อยมากจริงเหรอดิฉันยังไม่เคยเล่นเลยนะตั้งแต่ไปเขื่อนครั้งที่แล้วละตั้งแต่ไปเขื่อนครั้งที่แล้วละ ก็อ่ะออกรถเราก็เลยแบบพาลูกน้องเขามานุ่น นนนอีกเซตโน้นอยู่ตรงโน้นพาลูกน้องเขามาแบบ เลี้ยงอาหารเขาหน่อยนะคะก็แบบมากันหมด เออทั้งแม่ทั้งลูก นะคะมากันเป็นครอบครัว ไปช่ำ หาดเจ้าหลาวนะคะทุกคนตอนนี้มาทานอาหารที่ร้าน ทะเลเดียวนะจ๊ะก็นี่ นะคะวิวดีวิวสวย วันนี้อากาศดีนะคะ เพราะว่าไม่มีแดดเลยไม่ร้อนเย็นมาก ขออย่าให้ฝนตกอย่างเดียวนะคะ ช่ำ ตกแล้วขึ้นยากมาก
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วอ่ะ
นครปฐมตกหนักมากเลยค่ะที่นี่ยังไม่ตกค่ะทุกคนแต่ก็ใกล้แล้ว
มันแน่ เสาตะกี้ก็